มากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจกันนะครับทักทายกันยามเช้านะครับผมตื่นขึ้นมาเข้ามาสวัสดีกันส่งงานกันเนาะ มีเมฆบางตรานะครับผม มายมมายมมายม ขอบคุณมากมากเลยขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมส่งงานกันยามเช้านะครับวันนั้นเดิมเนาะ มาให้ ส่งงานกันยามเช้านะครับวันนั้นเดิมเนาะ มาให้ แล้วนะครับได้พบปะพูดคุยกันนะครับยามเช้านะครับผม ยุงเยอะนะครับ <laughs> ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมส่งงานกันยามเช้านะครับวันนั้นเดิมเนาะ มาให้ ครับผมเวลา เรียบริ่งก็ ต้องส่งงานคุณยายนะครับผมส่งงานคุณยายนะเพราะว่าเข้าเช้าก็ไม่ค่อยได้จะมีเวลาเนาะ ขอบคุณมากถ่ายกันไปเนี่ยนะครับผม ทักทายกันไปยามเช้าเนาะยามเช้า ยามเช้ามาเราก็สวัสดีกันมีความ มาให้ฟังเสียงนกนะครับเสียงนก เสียงนก <laughs> เสียงนกอยู่ในป่าหลังบ้านนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับผม ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับเมื่อวานนี้ฝนลินนะครับผมเมื่อวานนี้ฝนลินนะครับผม บรรยากาศยามเช้านะครับผม มะม่วงอ่อนครับผมยอดมะม่วงอ่อนดูที่ครับสวยงามไหมครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมวันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับผม เมื่อมองฟ้านะเมื่อเมื่อมองฟ้านะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะนะจ๊ะ เนี่ยไปนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมครับผมขอบคุณมากครับผม เป็นกำลังใจให้กันไปนะครับ ก็แล้วนะครับได้พบปะพูดคุยกันนะครับยามเช้านะครับผม ยุงเยอะนะครับ <laughs> ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม เมื่อมองฟ้านะเมื่อเมื่อมองฟ้านะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะนะจ๊ะ เนี่ยทักทายกันไปเนี่ยนะครับผม ทักทายกันไปยามเช้านะยามเช้า ยามเช้ามาเราก็สวัสดีกันมีความส่งงานกันยามเช้านะครับวันนั้นเดิมเนาะ มาให้ วันนี้ให้มาทำชมบรรยากาศยามเช้านะครับผมฝนตก ไปเมื่อคืนนะครับผม นกก็หากินนะ บินเล่นบินไหลสุขภาพกันด้วยนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะจ๊ะนะจ๊ะ ทักทายเกี่ยวก้อยกันไปนะครับผม วันนี้ก็เป็นขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับผม พามาชมสวนนะครับสวนหลังบ้านนะครับผม ว่ามีอะไรไหมเนี่ยประมาณนี้นะครับผมขอบคุณครับผมเวลา เรียบริ่งก็ ต้องส่งงานคุณยายนะครับผมส่งงานคุณยายนะเพราะว่าเข้าเช้าก็ไม่ค่อยได้จะมีเวลาเนาะ ขอบคุณมาก สวัสดีครับพี่น้องชาวเดียวนะครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดียามเช้านะครับผมพี่น้องชาวเดียวครับ ขอขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับทักทายกันไปเนี่ยนะครับผม ทักทายกันไปยามเช้านะยามเช้า ยามเช้ามาเราก็สวัสดีกันมีความ มีเมฆบังตรานะครับผม มายมมายมมายม ขอบคุณมากมากเลยขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณไปเหมือนเดิมครับผม สวัสดีครับพี่น้องชาวเดียวนะครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดียามเช้านะครับผมพี่น้องชาวเดียวครับ ขอขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับวนไปเหมือนเดิมครับผม สุขภาพกันด้วยนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะจ๊ะนะจ๊ะ ทักทายเกี่ยวก้อยกันไปนะครับผม วันนี้ก็เป็นได้เวลา ทำงานของน้องหล่อแล้วนะครับผมทำงานอีกแล้วครับอาทิตย์นี้เข้าเช้าครับอันนี้นี้เข้ากะเช้านะครับผมทำงาน วนไปครับทำงานสุขภาพกันด้วยนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะจ๊ะนะจ๊ะ ทักทายเกี่ยวก้อยกันไปนะครับผม วันนี้ก็เป็นวนไปเหมือนเดิมครับผม ส่งงานกันยามเช้านะครับเหมือนเดิมเนาะ มาให้ สวัสดีครับพี่น้องชาวเดียวนะครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดียามเช้านะครับผมพี่น้องชาวเดียวครับ ขอขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ เมื่อมองฟ้านะเมื่อเมื่อมองฟ้านะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะนะจ๊ะ เนี่ยไปนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมครับผมขอบคุณมากครับผม เป็นกำลังใจให้กันไปนะครับ ขอตัก เมื่อมองฟ้านะเมื่อเมื่อมองฟ้านะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะนะจ๊ะ เนี่ยกันวนไปเหมือนเดิมครับผม ผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่น้องหลอกก็จะเดิน โอ้ดูน้องครับน้องมาครับ <laughs> น้องครับผม มะม่วงอ่อนครับผมยอดมะม่วงอ่อนดูที่ครับสวยงามไหมครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมวันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับผม มาให้ฟังเสียงนกนะครับเสียงนก เสียงนก <laughs> เสียงนกอยู่ในป่าหลังบ้านนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจครับผมเวลา เรียบริ่งก็ ต้องส่งงานคุณยายนะครับผมส่งงานคุณยายเพราะว่าเข้าเช้าก็ไม่ค่อยได้จะมีเวลาเนาะ ขอบคุณมาก มะม่วงอ่อนครับผมยอดมะม่วงอ่อนดูที่ครับสวยงามไหมครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมวันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับผม บรรยากาศยามเช้านะสวนหลังบ้านนะครับ ดูต้นไปนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมครับผมขอบคุณมากครับผม เป็นกำลังใจให้กันไปนะครับ ก็ตัด มะม่วงอ่อนครับผมยอดมะม่วงอ่อนดูที่ครับสวยงามไหมครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมวันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับผม สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวนะครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดียามเช้านะครับผมพี่น้องชาวเรียวครับ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมเวลา เรียบริ่งก็ ต้องส่งงานคุณยายนะครับผมส่งงานคุณยายเพราะว่าเข้าเช้าก็ไม่ค่อยได้จะมีเวลาเนาะ ขอบคุณมากครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับผม ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับเมื่อวานนี้ฝนลินนะครับผมเมื่อวานนี้ฝนลินนะครับผม บรรยากาศยามเช้านะครับผมได้เวลา ทำงานของน้องหล่อแล้วนะครับผมทำงานอีกแล้วครับอาทิตย์นี้เข้าเช้าครับอันนี้นี้เข้ากะเช้านะครับผมทำงาน วนไปครับทำงานวนไปเหมือนเดิมครับผม บรรยากาศยามเช้านะสวนหลังบ้านนะครับ ดูต้นงานวนไปเหมือนเดิมครับผม แล้วนะครับได้พบปะพูดคุยกันนะครับผมยามเช้านะครับผม ยุงเยอะนะครับ ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมสุขกันดีนะครับผมขอบคุณมากครับเห็นหน้าค่าตากันก็มีความสุขแล้วเนาะ มีความสุขแล้วทักทายกันไปเนี่ยนะครับผม ทักทายกันไปยามเช้าเนาะยามเช้า ยามเช้ามาเราก็สวัสดีกันมีความไปนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมครับผมขอบคุณมากครับผม เป็นกำลังใจให้กันไปนะครับ ก็ได้เวลา ทำงานของน้องหล่อแล้วนะครับผมทำงานอีกแล้วครับอาทิตย์นี้เข้าเช้าครับอันนี้นี้เข้ากะเช้านะครับผมทำงาน วนไปครับทำงาน มะม่วงอ่อนครับผมยอดมะม่วงอ่อนดูที่ครับสวยงามไหมครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมวันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับผม มากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจกันนะครับทักทายกันยามเช้านะครับผมตื่นขึ้นมาเข้ามาสวัสดีกันส่งงานกันเนาะ สุขกันดีนะครับผมขอบคุณมากครับเห็นหน้าค่าตากันก็มีความสุขแล้วเนาะ มีความสุขแล้ว มะม่วงอ่อนครับผมยอดมะม่วงอ่อนดูที่ครับสวยงามไหมครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมวันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับผมมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ มากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจกันนะครับทักทายกันยามเช้านะครับผมตื่นขึ้นมาเข้ามาสวัสดีกันส่งงานกันเนาะ ได้เวลา ทำงานของน้องหล่อแล้วนะครับผมทำงานอีกแล้วครับอาทิตย์นี้เข้าเช้าครับอันนี้นี้เข้ากะเช้านะครับผมทำงาน วนไปครับทำงานผมเวลา เรียบริ่งก็ ต้องส่งงานคุณยายนะครับผมส่งงานคุณยายเพราะว่าเข้าเช้าก็ไม่ค่อยได้จะมีเวลาเนาะ ขอบคุณมากสุขกันดีนะครับผมขอบคุณมากครับเห็นหน้าค่าตากันก็มีความสุขแล้วเนาะ มีความสุขแล้วมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจกันนะครับทักทายกันยามเช้านะครับผมตื่นขึ้นมาเข้ามาสวัสดีกันส่งงานกันเนาะ มีเมฆบังตรานะครับผม มายมมายมมายม ขอบคุณมากมากเลยขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม วันนี้ให้มาทำชมบรรยากาศยามเช้านะครับผมฝนตก